สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้ากระรอกของเราวันนี้เปิดกระรอกเลยครับ กระรอกกระรอกวิ่งนะครับ นี่เอาโอ้โอ้โอ้เดินนะครับเดินนะครับ แน่เดินข้ามกำแพงเลยเด้อ แน่ เดิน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  กับเจ้าหมู โอ้เดินเชิงกันแล้วเดินกันแล้วเดินกันแล้วกลับมากลับมากลับมาเจ้าหมู ดูแมวเราดีกว่าครับแมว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  เอา เอาคอกระดอยดีกว่า เอาคอกระดอยตัวนี้ เดินแล้ว อีกัวน่าดีกว่าอีกัวน่าดีกว่า อีกัวน่าครับอีกัวน่า กับหมอ เอาเห่าเลยครับหมาเห่าเลยครับ เอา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  เอาหมาจะเห่าตกแล้ว อ๋อมีอะไรพอ โต โอ้โอ้โอ้ โตเดินครับโตเดินครับ โต โอ้ช้างแอฟริกาตัวนี้โดน อ๋อ แน่ มังกรครับมังกร เดิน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 เรามาเดินข้างล่างกันดีกว่าครับ เดินเดินเดิน มังกรเดินได้แล้ว เดินเนี่ยมังกร โอ้ อ๋อ กระรอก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  น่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย